สิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน ตุตันคาเมนสิ้นพระชนม์ในราวปีที่ เก้า แห่งการครองราชย์ขณะมีพระชนมายุเพียง สิบแปด หรือ สิบเก้า พรรษา การสิ้นพระชนม์ที่ไม่มีใครคาดคิดนี้ทำให้ราชสำนักต้องตกอยู่ในความโกลาหล เนื่องจากยังไม่มีการเตรียมสุสานที่เหมาะสมสำหรับฟาโรห์ไว้ล่วงหน้า สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมสุสานของพระองค์จึงมีขนาดเล็ก และดูเหมือนถูกเตรียมการอย่างเร่งรีบเมื่อเทียบกับฟาโรห์องค์อื่นๆ ยี่สิบสอง ไม่ใช่การฆาตกรรม ทฤษฎีที่ว่าตุตันคาเมนถูกลอบปลงพระชนม์ด้วยการทุบที่ด้านหลังพระเศียรเคยเป็นที่นิยมอยู่พักใหญ่ เนื่องจากมีการพบเศษกระดูกในกะโหลกศีรษะ แต่การศึกษาด้วยเทคโนโลยี ซี ที สแกนสมัยใหม่ ได้พิสูจน์แล้วว่า รอยแตกที่กะโหลกนั้นเกิดขึ้นหลังการสิ้นพระชนม์ซึ่งน่าจะเกิดจากกระบวนการทำมัมมี่ หรืออาจเกิดจากความเสียหายขณะที่ทีมของโฮเวิร์ดคาร์เตอร์เคลื่อนย้ายมัมมี่ออกจากโลงศพ ยี่สิบสาม สาเหตุการตายที่ซับซ้อน ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่เห็นพ้องต้องกันว่า การสิ้นพระชนม์ของตุตันคาเมนไม่ใช่ผลจากสาเหตุเดียว แต่เป็นพายุที่สมบูรณ์แบบของหลายปัจจัยประกอบกัน พระวรกายของพระองค์อ่อนแอจากโรคทางพันธุกรรม มีโรคประจำตัวคือมาลาเรีย และมาประสบอุบัติเหตุจนกระดูกพระเพลาหักอย่างรุนแรง การติดเชื้อที่บาดแผลเปิด ร่วมกับภูมิคุ้มกันที่บกพร่องจากโรคมาลาเรีย น่าจะเป็นสาเหตุสุดท้ายที่ทำให้พระองค์สิ้นพระชนม์ ยี่สิบสี่ พิธีฝังพระศพที่เร่งรีบ